สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกบทความเกี่ยวกับการวิ่งกันนะครับ ซึ่งฟังดูเผินๆอาจจะเหมือนเป็นเรื่องเฉพาะกลุ่มมากๆ แต่ผมว่าแก่นของมันเนี่ยกระทบเราทุกคนเลย โดยเฉพาะในยุคที่ชีวิตเราเหมือนถูกตีกรอบด้วยตัวเลขไปซะทุกอย่าง
อืม จริงค่ะ ไม่ว่าจะเป็น KPI ในที่ทำงาน ยอดไลค์ในโซเชียลมีเดีย
ใช่ครับ หรือแม้แต่จำนวนก้าวที่เราเดินในแต่ละวัน
เป็นภาวะที่น่าสนใจมากนะคะ เราอยู่ในยุคที่เรียกว่า data rich but insight poor คือมีข้อมูลท่วมหัวไปหมด แต่กลับเข้าใจตัวเองน้อยลง
โห คำนี้ใช่เลยครับ ซึ่งบทความที่เราจะคุยกันวันนี้ชื่อว่า ถ้าไม่สนตัวเลขจะสนอะไรแทนดี เขียนด้วยคุณ AooRun นะครับ โจทย์ของเราวันนี้ก็คือจะมาสำรวจกันว่าทำไมนักวิ่งหลายคน หรืออาจจะรวมถึงพวกเราด้วยเนี่ย ถึงได้ทุกข์ใจกับตัวเลขขนาดนั้น
อือฮึ
และบทความนี้เขาเสนอทางออกที่น่าสนใจยังไง ที่ไม่ใช่การบอกให้เราแบบโยนนาฬิกาทิ้งไปเลยนะ แต่เป็นการเปลี่ยนความสัมพันธ์ของเรากับตัวเลขเหล่านั้น มาดูกันครับว่าถ้าเราไม่ให้ตัวเลขเป็นศูนย์กลาง เราจะหันไปสนใจอะไรแทนได้บ้าง
พัฒนา แต่ในขณะเดียวกัน ข้อมูลเหล่านั้นก็กลายเป็นเหมือนโซ่ตรวนที่สร้างแรงกดดันมหาศาล บทความนี้กำลังชวนเรามาหาจุดสมดุลระหว่างการใช้ข้อมูลเพื่อเรียนรู้ กับการฟังความรู้สึกเพื่อใช้ชีวิตค่ะ
งั้นเรามาเริ่มแกะประเด็นแรกกันเลยดีกว่าครับ ผู้เขียนเขาตั้งข้อสังเกตได้คมคายมาก เขาบอกว่าเวลาคนบ่นเรื่องวิ่ง ไม่ว่าจะในโซเชียลมีเดียหรือคุยกันเองเนี่ย มักจะต้องมีตัวเลขมาประกอบเสมอ
ใช่ค่ะ
เช่น วันนี้วิ่ง pace 7มันช้ามากเลย หรือหัวใจขึ้นไปโซน 5 ตั้งหลายนาที
อืม ไม่ค่อยมีใครพูดลอยๆว่า วันนี้วิ่งแล้วรู้สึกไม่ดี
ใช่เลยครับ
นั่นเป็นข้อสังเกตที่เฉียบแหลมมากค่ะ มันสะท้อนว่าเราไม่เชื่อมั่นในความรู้สึกของตัวเองอีกต่อไปแล้ว จนต้องหาข้อมูลเชิงปริมาณมายืนยัน เหมือนกับว่าความทุกข์หรือความเหนื่อยของเรา มันจะมีน้ำหนักถ้าไม่มีตัวเลขมาประทับตรารับรอง
พอฟังแบบนี้แล้วผมนึกถึงตัวเองเลยครับ มีหลายครั้งที่วิ่งจบแล้วรู้สึกดีมาก สดชื่น แต่พอกดหยุดนาฬิกาแล้ว เห็นว่าเพสมันช้ากว่าที่คิด
อารมณ์เปลี่ยนเลย
ความรู้สึกดีๆ หายไปหมดเลยครับ กลายเป็นความหงุดหงิดแทน เหมือนตัวเลขบนจอมันมีอำนาจลบล้างความรู้สึกจริง ๆ ของเราไปได้
ประเด็นนี้ล่ะค่ะ คือหัวใจของปัญหา ซึ่งผู้เขียนเขาก็ไม่ได้บอกว่าตัวเลขเป็นสิ่งเลวร้ายนะคะ เขายอมรับว่าในบางสถานการณ์มันคือสัญญาณเตือนภัยที่สำคัญมาก
ครับ
เช่น อัตราการเต้นของหัวใจที่สูงผิดปกติ เมื่อเทียบกับความเร็ว อันนี้อาจจะเป็นสัญญาณของภาวะ overtraining หรือการเจ็บป่วยได้ แต่คำถามสำคัญที่บทความนี้โยนให้เราคือ เรากำลังใช้ตัวเลขในฐานะข้อมูลเพื่อการเฝ้าระวัง หรือใช้มันในฐานะผู้พิพากษาที่ตัดสินคุณค่าการวิ่งของเรากันแน่
โอ้โห คำว่าผู้พิพากษานี่เห็นภาพเลยครับ มันเปลี่ยนสถานะจากเครื่องมือไปเป็นเจ้านายตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ เอาละครับ ในเมื่อเราเห็นปัญหาแล้วมาถึงทางออกกันบ้าง ผู้เขียนชวนให้เราถามตัวเองด้วยคำถามที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังมากว่า ถ้าเราไม่เอาตัวเลขเป็นศูนย์กลางระหว่างวิ่ง เราจะสนอะไรแทนบ้าง ซึ่งในบทความเขาได้เสนอทางเลือกมา 5 อย่างให้เราได้ลองหันมาสังเกตแทนครับ
และสิ่งที่ยอดเยี่ยมคือ ทั้ง 5 อย่างนี้เป็นเทคโนโลยีที่ติดตัวเรามาตั้งแต่เกิดเลย ไม่ต้องชาร์จแบต ไม่ต้องอัปเดตซอฟต์แวร์เลยค่ะ
<laughs> ชอบการเปรียบเทียบนี้จังครับ มาเริ่มกันที่อย่างแรกเลย นั่นก็คือลมหายใจ ซึ่งเป็นสัญญาณที่พื้นฐานที่สุดแล้ว เขาชวนให้เราสังเกตง่ายๆเลยว่า ตอนนี้เรายังหายใจเข้าลึกออกยาวอยู่ไหม
อืม
หรือว่ามันเริ่มสั้น หอกกระชั้นชิด หรือบางทีเผลอกลั้นหายใจไปโดยไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ
สิ่งที่น่าทึ่งในประเด็นนี้ และเป็นสิ่งที่บทความเน้นย้ำคือ การหายใจที่เริ่มผิดเพี้ยนไปเนี่ยมันคือสัญญาณเตือนภัยระลอกแรกที่ร่างกายส่งถึงเรา ก่อนที่ตัวเลขในนาฬิกาจะเปลี่ยนเป็นสีแดงซะอีก
โอ้โห
มันคือการฝึกทักษะที่เรียกว่า interoception ค่ะ หรือการรับรู้สภาวะภายในของร่างกาย ซึ่งเป็นทักษะที่เราสูญเสียไปเรื่อยๆ ในยุคที่มีเซ็นเซอร์คอยบอกเราทุกอย่าง การกลับมาฟังเสียงหายใจเลยไม่ใช่แค่เทคนิคการวิ่ง แต่คือการทวงคืนสัญชาตญาณพื้นฐานของมนุษย์กลับมาค่ะ
Interoception ผมเพิ่งเคยได้ยินคำนี้ แต่นึกภาพตามแล้วเข้าใจเลย มันเหมือนเวลาเราทำงานเครียดๆ แล้วมารู้ตัวอีกทีว่าเราเกร็งบ่าหรือกลั้นหายใจมาตั้งนานแล้ว
ใช่เลยค่ะ
การวิ่งก็น่าจะเหมือนกันคือการฝึกให้รู้ตัวเร็วขึ้น
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือการจับสัญญาณได้ไวขึ้น ทำให้เราปรับตัวได้ก่อนที่สถานการณ์จะแย่ลง เช่น แค่ผ่อนความเร็วลงนิดหน่อยเพื่อให้การหายใจกลับมาเป็นปกติ แทนที่จะฝืนวิ่งต่อไปจนหัวใจพุ่งสูงแล้วนาฬิกาค่อยร้องเตือน ซึ่งถึงตอนนั้นอาจจะสายเกินไปแล้ว
พอเราเริ่มจับลมหายใจได้ แล้วสิ่งที่ตามมาอย่างเป็นธรรมชาติก็คือการรับรู้พลังงานของตัวเองใช่ไหมครับ ซึ่งเป็นข้อที่ 2 ที่บทความแนะนำ
ใช่ค่ะ มันเชื่อมโยงกันโดยตรงเลย ลมหายใจคือมาตรวัดการใช้พลังงานแบบเรียลไทม์
ผู้เขียนแนะนำให้ลองถามตัวเองง่ายๆ ระหว่างทางครับว่าตอนนี้เรารู้สึกอิ่มหรือหิว พลังงานเต็มถังหรือใกล้หมด ด้วยสภาพร่างกายตอนนี้น่าจะวิ่งต่อไปได้อีกนานแค่ไหน
อืม
แล้วความเร็วที่ใช้อยู่มันดูดพลังงานเราไปเร็วเกินจริงหรือเปล่า
นี่คือการฝึกฝนทักษะการบริหารจัดการทรัพยากรที่มีจำกัดของตัวเองค่ะ อยากจะเปรียบเทียบกับแบตเตอรี่โทรศัพท์ เราคงไม่เปิดหน้าจอสว่างสุด เล่นเกมกราฟิกหนักๆทั้งวัน ถ้ารู้ว่าต้องใช้โทรศัพท์ไปจนถึงกลางคืน
ครับ
เห็นภาพเลย
การวิ่งก็เช่นกันค่ะ แทนที่จะวิ่งตามตัวเลขเพสหรือระยะทางที่ตั้งเป้าไว้อย่างไม่ลืมหูลืมตา ก็เปลี่ยนมาเป็นการปรับการวิ่งให้เข้ากับพลังงานที่เรามีอยู่จริงในวันนั้นๆ ซึ่งมันจะช่วยป้องกันภาวะหมดแรงหรือที่นักวิ่งเรียกว่าชนกำแพงได้ดีกว่าการดูตัวเลขเพียงอย่างเดียว
แปลว่ามันไม่ใช่การวิ่งตามแผนที่ตายตัว แต่เป็นการปรับแผนไปตามสถานการณ์จริงของร่างกายเราในขณะนั้น
แม่นยำมากค่ะ มันคือการเปลี่ยนจากการทำตามคำสั่งมาเป็นการสนทนากับร่างกายของตัวเอง ประเด็นที่ 3 นี่ผมอ่านแล้วต้องขีดเส้นใต้เลยครับ คือความอยากหยุด
อันนี้น่าสนใจมาก
ผู้เขียนบอกว่าสภาวะที่ดีคือการวิ่งไปได้เรื่อยๆ สบายๆ โดยไม่รู้สึกอยากหยุด แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ความคิดว่าเมื่อไหร่จะจบ หรือหยุดเดินได้ไหม มันแวบเข้ามาในหัว เขาบอกว่าอย่าเพิ่งด่าตัวเองในกิโลเมตรปัจจุบัน แต่ให้ย้อนกลับไปดูว่ากิโลเมตรก่อนหน้านี้ เราอาจจะเร่งเครื่องเร็วเกินไปโดยไม่รู้ตัว
นี่คือแนวคิดเรื่อง lagging indicator หรือตัวชี้วัดตามหลังค่ะ ความรู้สึกอยากหยุด มันไม่ใช่ปัญหา แต่มันคืออาการที่บ่งบอกถึงปัญหาที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้แล้ว
อืม
ซึ่งก็คือการใช้พลังงานเกินตัวในช่วงต้น เหมือนเราใช้บัตรเครดิต รูดซื้อของเพลินไปหน่อย กว่าจะรู้ตัวก็ตอนใบแจ้งหนี้มาถึงแล้ว
โอ้โห
ความอยากหยุดก็คือใบแจ้งหนี้ของการใช้พลังงานล่วงหน้านั่นเองค่ะ
แต่บางคนอาจจะเถียงนะครับว่าความรู้สึกอยากหยุดมันก็แค่ข้ออ้างของความไม่ฟิตหรือเปล่า เป็นสัญญาณของความอ่อนแอในจิตใจที่ต้องเอาชนะ
อืม
บทความมองเรื่องนี้ต่างออกไปอย่างไรครับ
แต่มองว่ามันคือข้อมูลที่มีค่ามาก ความอยากหยุดกำลังบอกเราว่า อัตราการใช้พลังงานณปัจจุบันไม่ยั่งยืนหรือ unsustainable
ครับ
มันไม่ได้บอกว่าเราไม่ฟิต แต่มันบอกว่าเรากำลังวิ่งผิดไปจากระดับความฟิตที่แท้จริงของเราอยู่ การรับฟังเสียงนี้จึงไม่ใช่การยอมแพ้ แต่เป็นการปรับตัวอย่างชาญฉลาดเพื่อไปให้ถึงเป้าหมายได้อย่างมีคุณภาพดีกว่า
เข้าใจเลยครับ คือการฟังเพื่อไปต่อ ไม่ใช่ฟังเพื่อยอมหยุด
ถูกต้องค่ะ
มาถึงข้อที่ 4 ครับ เป็นเรื่องของจิตใจหรือความคิดในหัว ผู้เขียนใช้คำที่น่าสนใจว่า การวางจิตเข้าในกับการส่งจิตออกนอก
อืม
การวางจิตเข้าในคือการจดจ่อกับร่างกาย สังเกตการแกว่งแขน การลงเท้า การหายใจ ส่วนการส่งจิตออกนอก คือการปล่อยให้ความคิดล่องลอยไปเรื่องอื่น เรื่องงาน เรื่องเพลงที่ฟัง หรืออะไรก็ได้
ประเด็นนี้คือการฝึกสติหรือ mindfulness ในภาคปฏิบัติเลยค่ะ สิ่งสำคัญที่ผู้เขียนเน้นย้ำคือไม่ได้บอกว่าแบบไหนดีกว่ากัน แต่หัวใจของมันคือการรู้ทันว่าตอนนี้จิตของเราอยู่ที่ไหน
อ่า
และเราสามารถเลือกใช้สภาวะจิตนั้นให้เป็นประโยชน์ได้ ในช่วงที่เราต้องการคุมฟอร์มการวิ่งให้ดี การวางจิตเข้าในก็จะมีประโยชน์ แต่ในช่วงวิ่งยาวๆที่อาจจะน่าเบื่อ การส่งจิตออกนอก ปล่อยใจไปคิดเรื่องอื่นเพลินๆ ก็อาจจะช่วยให้เราวิ่งได้ไกลขึ้น โดยไม่รู้สึกว่าทรมานค่ะ
ผมเคยมีประสบการณ์ตรงเลยครับ มีครั้งหนึ่งวิ่งยาวแล้วรู้สึกท้อมาก แต่พอเริ่มคิดวางแผนงานในหัวไปเพลินๆ มารู้ตัวอีกทีก็ผ่านไปอีก 3-4 กิโลเมตรแล้ว
นั่นแหละค่ะ
มันเหมือนการใช้ความคิดมาเป็นเครื่องมือช่วยลดความเหนื่อยล้าทางกายได้
นั่นแหละค่ะ คือการเป็นนายของความคิด ไม่ใช่การตกเป็นทาสของมัน การรู้และเลือกใช้ให้เป็นประโยชน์ คือทักษะที่บทความนี้พยายามจะบอกเรา
และมาถึงข้อสุดท้ายข้อที่ 5 ครับ คือความรู้สึกหลังวิ่งเสร็จ บทความแนะนำว่าถ้าใครที่อดทนไม่ดูตัวเลขมาได้ตลอดทาง ตอนนี้แหละครับ คือเวลาที่ดีที่สุดที่จะหยิบมันขึ้นมาดู
อืม
คือการเอาความรู้สึกทั้งหมดที่เกิดขึ้นระหว่างทาง มาเทียบกับข้อมูลที่นาฬิกาบันทึกไว้
ดิฉันชอบประโยคหนึ่งในบทความมากที่เขาบอกว่า ดูเพื่อเรียนรู้ไม่ใช่ตัดสิน
ครับ
ประโยคสั้นๆ แค่นี้มันเปลี่ยนความสัมพันธ์ของเรากับข้อมูลไปโดยสิ้นเชิงเลยค่ะ
อืม
มันเปลี่ยนนาฬิกาจากผู้พิพากษาให้กลายเป็นที่ปรึกษา
ใช่เลย
เราใช้มันเพื่อเชื่อมโยงความรู้สึกกับข้อมูล เช่น อ๋อ ที่เรารู้สึกเหนื่อยแทบขาดใจตอนกิโลที่ 5 เป็นเพราะว่าเพสเราหลุดไปเร็วกว่าปกติถึง 30 วินาที
ครับ
หรือที่วันนี้วิ่งสบายๆ เพราะอัตราการเต้นของหัวใจเราอยู่ในโซน 2 ตลอดเลยนี่เอง มันคือการทำ debriefing ไม่ใช่การให้เกรด
พอฟังแบบนี้แล้วผมเพิ่งนึกได้เลย ที่ผ่านมาผมวิ่งตามนาฬิกาตลอด เหมือนมีเจ้านายคอยตะโกนสั่งอยู่บนข้อมือ แต่แนวคิดนี้เหมือนเป็นการบอกให้เราเป็นเจ้านายตัวเอง แล้วใช้นาฬิกาเป็นแค่ผู้ช่วยหรือเลขาคอยจดบันทึกให้เท่านั้นเอง
เป็นการเปรียบเทียบที่ยอดเยี่ยมมากค่ะ สรุปแล้วปัญหาอาจไม่ได้อยู่ที่ตัวเลข แต่อยู่ตรงที่เรามอบอำนาจให้ตัวเลขมากเกินไป จนมันเสียงดังกว่าเสียงของร่างกาย
อืม
เราหมกมุ่นกับหน้าจอ จนลืมฟังเสียงลมหายใจ ลืมถามไถ่พลังงานของตัวเอง และลืมที่จะมีความสุขกับการเคลื่อนไหว
ซึ่งผู้เขียนก็ย้ำนะครับว่าเขาก็ยังใส่นาฬิกา ยังดูตัวเลขไม่ได้สุดโต่งไปทางใดทางหนึ่ง แต่มองมันเป็นเหมือนไฟสัญญาณเตือนบนหน้าปัดรถยนต์ ที่คอยบอกให้เราระวังหรือชะลอ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เสียง GPS ที่มาสั่งให้เราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาทุกฝีก้าว และเขาก็ทิ้งคำถามที่ชวนให้คิดตามว่า ถ้าวันหนึ่งเราไม่มีนาฬิกา เราจะยังวิ่งอยู่ไหม
โห
คำถามนี้มันสะท้อนถึงแก่นแท้ของแรงจูงใจเราได้ดีจริง ๆ
และเมื่อเราฝึกฝนการฟังเสียงภายในทั้ง 4 อย่างแรก จนสามารถวิ่งโดยมีลมหายใจเป็นเพื่อน รู้จักพลังงานตัวเอง รู้ทันความอยากหยุด และเป็นนายของความคิดได้แล้ว
เมื่อถึงวันนั้นตัวเลขมันก็จะกลับไปทำหน้าที่ที่ควรจะเป็น คือเป็นแค่ข้อมูลไม่ใช่คำสั่ง
อืม
และความทุกข์ต่างๆ ที่เคยเกิดจากการยึดติดกับตัวเลข มันก็อาจจะค่อยๆ จางหายไป เหลือไว้แต่ความสุขที่แท้จริงของการวิ่ง
บทความนี้พูดถึงการวิ่งก็จริงนะคะ แต่หลักการนี้มันทรงพลังมากเมื่อเราลองถอดบทเรียนแล้วมองให้กว้างขึ้น ในโลกที่ชีวิตเราถูกวัดผลด้วยตัวเลขแทบทุกมิติ ลองถามตัวเองดูสิคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขรายได้จำนวนผู้ติดตามบนโซเชียลมีเดีย น้ำหนักบนตาชั่ง หรือผลการประเมินงานปลายปี มีบ่อยแค่ไหนที่เรายอมให้ตัวเลขหลังนี้เข้ามาตัดสินคุณค่าของความพยายามของเรา หรือที่หนักกว่านั้นคือ เข้ามาตัดสินคุณค่าของตัวเราเอง
เป็นคำถามที่จี้ใจดำมากครับ
น่าคิดนะคะว่า ถ้าเราลองเอาปรัชญา ดูเพื่อเรียนรู้ไม่ใช่ตัดสินมาปรับใช้กับมิติอื่น ๆ ของชีวิตบ้างล่ะ ถ้าเราเปลี่ยนจากการหมกมุ่นกับตัวเลขที่ปรากฏแบบเรียลไทม์มาใส่ใจกับความรู้สึกของเราให้มากขึ้น
อืม
ความรู้สึกเต็มอิ่มกับงานที่ทำ ความรู้สึกเชื่อมโยงกับผู้คนรอบข้าง ความรู้สึกภูมิใจในวินัยเล็ก ๆ น้อย ๆ ของตัวเอง แล้วค่อยใช้ตัวเลขเหล่านั้น เป็นเพียงข้อมูลย้อนหลังเพื่อการเรียนรู้และปรับปรุง ประสบการณ์ชีวิตของเราจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร บางทีเราอาจจะค้นพบว่าความสุขและความสำเร็จที่แท้จริง มันเป็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ในกระบวนการ ซึ่งตัวเลขที่เป็นแค่ผลลัพธ์ปลายทาง ไม่เคยบอกเราได้เลยก็เป็นได้ค่ะ